สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมนาย Piyamanas Voravitrattanakul วันนี้เราอยู่กันที่ห้องเรียน 233 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทน์กันนะครับ เมื่อปลายปีงบประมาณที่แล้ว ทางคณะได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์และครุภัณฑ์ใช้ประกอบห้องเรียน วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรและมีวิธีการใช้งานเบื้องต้นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มเรียนรู้พร้อมกันได้เลยครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ คือฉากที่ใช้ในการรับภาพหรือฉายภาพจากเครื่องโปรเจคเตอร์ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ประเภท short throw ซึ่งมีเลนส์ขนาดใหญ่กว่าโปรเจคเตอร์ปกติ จึงทำให้สามารถติดตั้งได้ในระยะที่ใกล้ ช่วยลดปัญหาเรื่องของเงาที่จะตกกระทบลงบนหน้าจอแล้วก็แสงของโปรเจคเตอร์ที่จะส่องเข้าตาผู้นำเสนอนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราต้องการจะเปิดใช้งาน ก็ให้มาเปิดที่ตัวสวิตช์เบรกเกอร์ไฟเข้าก่อนนะครับสวิตช์เบรกเกอร์ไฟเข้าจะอยู่ทางด้านขวาของห้องเรียนนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เมื่อกดเปิดแล้วนะครับนะกดเปิดสวิตช์เบรกเกอร์แล้ว ก็สามารถกดเปิดเครื่องโปรเจคเตอร์ได้นะครับ จากบนตัวเครื่องก็ได้ หรือจะใช้รีโมทนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์นี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีระบบ Interactive ซึ่งสามารถใช้งานนะครับ ตอบสนองโต้ตอบการทำงานได้นะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Home นะครับ เพื่อกลับมาที่หน้าหลักของโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นปุ่มหน้าหลักนะครับ ที่เราจะใช้ในการเลือก ภาพนะครับ เลือกแหล่งภาพที่ใช้ในการนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาย HDMI นะครับ คอมพิวเตอร์ที่1นะครับ สาย Wireless Present นะครับ HDMI 2 หรือว่าเป็นโหมด Whiteboard นะครับ เมื่อสักครู่ที่เราทดลองไปนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เป็นแบบ Whiteboard นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการขีดเขียนแทนกระดานชอล์กหรือกระดานไวท์บอร์ดได้เลยนะครับ โดยสามารถใช้นิ้วมือนะครับในการขีดเขียนนะครับ เลือกเป็นปากกานะครับ เลือกเป็นปากกา ก็สามารถใช้นิ้วมือในการขีดเขียน หรือว่าจะใช้ปากกาที่มีมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ มีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ คือ ปากกาสีดำนะครับ แล้วก็ปากกา สีแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำงานแยกอิสระออกจากกัน เราสามารถให้ผู้เรียนนะครับ หรือนักศึกษามาร่วมทำกิจกรรมขีดเขียนได้พร้อมๆกันนะครับ ถัดมานะครับนะวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นการเลือกนะครับปากกานะครับนะลักษณะหัวปากกานะครับ แบบต่างๆ รูปทรงต่างๆนะครับ เลือกสีนะครับ เลือกยางลบนะครับ ต้องการที่จะลบตรงไหนนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นการเลือกนะครับเลือกวัตถุที่เราขีดเขียนไปแล้วนะครับ ว่าเป็นชิ้นไหนนะครับ ที่จะสามารถขยับหรือย่อขยายขนาดได้นะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ undo redo นะครับ กด ปุ่มรูปถังขยะนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์หน้าจอหรือลบภาพหน้าจอกระดานออกไปนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถเลือกรูปภาพนะครับ ที่เอามาใช้เป็นพื้นหลังก็ได้นะครับ เป็นลายนะครับ หรือเป็นรูปภาพ ซึ่งสามารถนำเข้าจากแหล่งภายนอกนะครับ เป็น USB หรือว่าเลือกจากรูปแบบพื้นหลังที่มีอยู่แล้วบนโปรแกรมก็ได้นะครับ เป็นลักษณะของลายตารางนะครับ เส้นบรรทัดต่างๆนะครับ แนวนอนแนวตั้ง ลายตารางนะครับ ลายจุดนะครับ บรรทัด 5 เส้นนะครับ สีดำสีเขียวนะครับ มีหลากหลายสี หรือเราสามารถไปทำเป็นรูปภาพนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นแบบลายพื้นหลังของเราเองก็ได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวเมนูมันอาจจะไม่ได้อยู่ทางด้านซ้ายมือตลอดนะครับ บางครั้งมันอาจจะขยับมาอยู่ทางด้านล่างบ้างนะครับ อยู่ทางด้านขวาบ้าง อยู่ทางด้านบนบ้างนะครับ เวลาเรามา เปิดใช้งานนะครับ ก็จะต้องสังเกตให้ดีว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีใครขยับไปไว้ด้านบนด้านล่าง ด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือไม่นะครับ อาจจะโดนกดปุ่มนะครับ ปิดเปิดซ่อนไว้นะครับ ซ่อนตัวเมนูนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ สัญลักษณ์ ก็ให้สังเกตนะครับ สัญลักษณ์รูปชี้ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ ว่ามัน ยังอยู่ ตรงไหนหรือเปล่านะครับ กด1ครั้งนะครับ มันก็จะซ่อนไปนะครับ มองไม่เห็น กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเปิดออกมา หรือบางครั้งนะครับ เรากดสั่งงานอะไรไปแล้วนะครับ มันไม่สามารถใช้งานอะไรได้นะครับ อาจจะเกิดจากตัวปุ่มที่ป้องกันการสัมผัสนะครับ เป็น touch on หรือ touch off นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถสั่งงานอะไรบนหน้าจอได้เลยนะครับ จนกว่าจะมา กดปุ่ม touch on อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นโหมดของ Whiteboard นะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ แทนกระดานชอล์กนะครับ แทนกระดาน Whiteboard ขีดเขียนทั่วไปนะครับ ถัดมานะครับ รูปแบบที่2นะครับ ใช้ในการนำเสนอภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ช่อง HDMI 1 นะครับ ก็กดเลือกนะครับ ภาพที่ เครื่องคอมพิวเตอร์1นะครับ ก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่บน หน้าห้องเรียนนะครับ คือเครื่องตัวนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ All in One เราก็สามารถใช้ในการนำเสนองานนะครับ สื่อประกอบการนำเสนอนะครับ โปรแกรมนำเสนอหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเราก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ แล้วก็นำเสนอบนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้ การสั่งงานนะครับ บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยการสัมผัสลงไปนะครับ ใช้แทนในการคลิกเมาส์ก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องสังเกตว่าที่ เมนูนะครับ เราเลือกเป็นใช้ในการคลิกเมาส์นะครับ เป็นแบบ on นะครับ ถ้าเลือกเป็นแบบ off นะครับ เราจะไม่สามารถเลือกคลิกเมาส์ได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของการขีดเขียนนะครับ annotation นะครับ อธิบายซ้อนลงไปบนโปรแกรมหน้าจอนะครับ เมื่อต้องการจะ สลับภาพนะครับ หรือว่าคลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์นะครับ เราอาจจะใช้วิธีการมาขยับเมาส์ตรงนี้นะครับขยับเมาส์ตรงหน้าจอ หรือว่าเราจะใช้ ตัวเปิดปิดนะครับคำสั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นแบบที่2นะครับใช้ในการนำเสนอภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่บน หน้าห้องนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือใช้ในการผสมผสานกันนะครับ ก็คือเป็นภาพจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ผสมกับ ตัวกระดานไวท์บอร์ดที่เราตั้งไว้นะครับ จะเป็นหน้าจอด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ สามารถเลื่อนนะครับ ขยับได้ใช้ในการนำเสนอไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับสมมุติว่าใช้งานนะครับ ก็สามารถขีดเขียนนะครับ อะไรไปบน หน้าจอไวท์บอร์ดนะครับ แล้วก็นำเสนอภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเลือกภาพแหล่งที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็น ช่อง HDMI 2 นะครับ มันจะเป็นตัว Wireless Present นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับจะอยู่ภายในตู้นะครับ อยู่ภายในตู้ rack นะครับ ทีนี้นะครับถ้าอาจารย์ต้องการที่จะนำเสนอภาพจากเครื่องอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต นะครับสมาร์ทโฟน Android หรือว่า iOS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละ อุปกรณ์นะครับ เริ่มจากตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์มีโน้ตบุ๊กส่วนตัวนะครับ และที่ต้องการจะนำเสนอผ่านบน โปรเจคเตอร์นะครับ เราก็สามารถใช้ วิธีที่1นะครับ วิธีที่ 1 ก็คือใช้ปุ่มกดนะครับ เรียกว่า Button Wireless Presentation นะครับ ตัวนี้จะเป็น ช่อง Docking นะครับ USB นะครับ ให้เราเสียบสาย USB นะครับ กับเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เป็น USB-A นะครับ กดเสียบนะครับเสียบสัญญาณภาพ USB เข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราเสียบสายสัญญาณแล้วนะครับในการใช้งานครั้งแรกนะครับจำเป็นจะต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยอยู่ในเครื่องอยู่ในอุปกรณ์ USB นี้อยู่แล้วนะครับเราสามารถ กดเปิดที่โฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์เป็นลักษณะของ USB นะครับตัวนี้ แล้วก็ ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับด้วยการ ดับเบิลคลิกนะครับที่ตัวโปรแกรม MS ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อทำการติดตั้งครั้งแรกครั้งเดียวแล้วนะครับครั้งต่อไปเราสามารถใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องติดตั้งนะครับถ้าเกิดว่าตัวอุปกรณ์พร้อมที่จะใช้งานเนี่ยนะครับด้านขวาล่างนะครับจะมีคำว่า connect OK please start sharing นะครับเมื่อเรากดปุ่ม1ครั้งนะครับ ตัว โปรเจคเตอร์นะครับที่เป็น HDMI 2 ก็ จะขึ้นบนหน้าจอโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะครับส่วนตัวที่เราใช้นะครับ เมื่อสักครู่คือผมเข้ามาที่ My Computer นะครับ This PC นะครับแล้วก็จะเป็นเห็นเป็น USB นะครับตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่อาจารย์ติดตั้งแล้วโปรแกรมมันถูกบล็อกหรือไม่ผ่านนะครับก็อาจจะต้องปิดโปรแกรมสแกนไวรัสสักครู่หนึ่งก่อนนะครับตัวนี้เป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ไวรัสนะครับแต่ว่าตัวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสมันจะ detect เจอนะครับแล้วก็ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับกรณีที่ติดตั้งโปรแกรมนี้ไม่ได้เอาละครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่1นะครับที่เราใช้ในการนำเสนอภาพหน้าจอนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะ ตัดสัญญาณไปนะครับเข้าสู่หน้าจอโหมดหลักปกตินะครับ ถัดมานะครับกรณีที่เราใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่เป็น Android นะครับเราจะมีวิธีการใช้งานคือเราจะต้อง connect นะครับหรือเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัว wireless นะครับชื่อเดียวกันกับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นชื่อMSB นะครับ MSB 0D884 นะครับ เมื่อสักครู่คือผมเข้าไปที่ wireless นะครับจากนั้นทำการเชื่อมต่อ wireless นะครับที่เป็นชื่อ MSB 0D884 นะครับแล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้นะครับ MS Meeting Space Call นะครับซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Play Store นะครับชื่อโปรแกรม MS Meeting Space Wireless Call นะครับ กดมาแล้วนะครับจะปรากฏหน้าจอ แบบนี้นะครับ ก็เลือกโปรแกรมนะครับ MSB0D884 นะครับแล้วก็สามารถ ใช้งานนะครับนำเสนอผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ เลือกเป็น Mirroring นะครับ ทุกโปรแกรมนะครับที่เปิดบนหน้าจอนี้นะครับก็จะ นำเสนอผ่าน โปรเจคเตอร์นะครับเมื่อต้องการจะ ออกจากโปรแกรมนะครับนะเมื่อต้องการจะหยุดการนำเสนอนะครับก็เข้าไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด ปุ่ม stop นะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับสำหรับ Android นะครับนะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ การสืบค้นนะครับจาก Play Store ก็ได้
Neutrogena Hydro Boost
เมื่อต้องการจะเชื่อมต่อนะครับนะ Wireless Presentation ก็ให้เลือก นะครับ Connect นะครับเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็นชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับในที่นี้คือ MSB0D884 นะครับแล้วก็ใส่ password ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับเมื่อต้องการจะนำเสนอก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ MS แล้วก็เลือกนะครับสัญญาณกดปุ่ม Start Now นะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานนะครับโทรศัพท์มือถือแล้วก็สะท้อนภาพขึ้นไปบนหน้าจอได้เลยนะครับลักษณะนี้ กับอีกแบบนึงนะครับถ้าเกิดว่า ท่านที่ใช้อุปกรณ์ที่เป็น ระบบ iOS นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแบบเดียวกันนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็มาหาคำสั่ง AirPlay นะครับแล้วก็กดสะท้อนหน้าจอได้เลยนะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับมาเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับฉากที่ใช้ในการรับภาพการเปิดใช้งานนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ การเลือกใช้งานนะครับภาพต่างๆนะครับภาพคอมพิวเตอร์1นะครับภาพที่เป็น Wireless Present นะครับหรือว่าตัวที่เป็นกระดานไว้บอร์ดนะครับก็สามารถเลือกได้จากคำสั่ง Home นะครับเมนูทางด้านบนนี้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการบันทึกภาพนะครับบันทึกภาพบันทึกวิดีโอบันทึกการสอนนะครับอุปกรณ์นะครับจะอยู่ในตู้จัดเก็บอุปกรณ์นะครับทางด้านนี้ เปิดใช้งานนะครับจะต้องเปิดตามลำดับนะครับก็คือตัวที่เป็น ตัว สวิตช์เบรกเกอร์นะครับจากนั้นนะครับตัวตู้นะครับวิธีการเปิดก็คือกดที่ปุ่มนะครับกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ1ครั้ง ตัวด้ามจับก็จะเด้งขึ้นมาด้านบนนะครับก็ให้ทำการ หมุนมาด้านข้างนะครับแล้วก็สามารถดึงเปิดออกมาได้เลยนะครับจากนั้นนะครับจะมีตัวสำรองไฟนะครับหรือ UPS นะครับก็ให้ทำการเปิดตัวนี้ก่อนนะครับเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับแล้วก็เปิดอุปกรณ์นะครับนะเครื่องขยายเสียง Amplifier แล้วก็ตัวบันทึกนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ อาจารย์ที่ต้องการจะบันทึกภาพวิดีโอนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับก็สามารถใช้ ฮาร์ดดิสก์นะครับเสียบเข้าไปเป็นช่อง USB แล้วก็กดปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ Record นะครับเป็นปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับ Snapshot นะครับเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับเป็นปุ่ม Stream นะครับซึ่งสามารถไลฟ์สดนะครับถ่ายทอดสัญญาณไปทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านขวานี้นะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับลักษณะของภาพแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีแบบใดให้เลือกบ้างนะครับ โอเคแบบที่1นะครับแบบที่1ก็คือเป็นแบบ1หน้าจอนะครับเลือกสัญญาณช่องที่1นะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับช่องที่2นะครับเป็น Wireless Present นะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับกล้อง ภาพที่3นะครับเป็นกล้องที่ติดตั้งอยู่ในห้องเรียนนะครับแล้วก็กล้องที่4นะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับที่อยู่ทางมุมทางด้านซ้ายของห้องเรียนนะครับตัวนี้ แบบที่2นะครับแบบที่2คือจะเป็นแบบ4ช่องนะครับแยก4ช่องนะครับแบบนี้จะไม่สามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าสัญญาณภาพมาครบแล้วทั้ง4ช่อง แบบที่3นะครับจะเป็น ช่องใหญ่นะครับ1ช่องนะครับแล้วก็เป็นช่องเล็กนะครับอีก3ช่องด้านข้างนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่า เราต้องการจะให้ช่องใหญ่เนี่ยนะครับภาพใหญ่เนี่ยเป็นภาพใดนะครับ1 2 3 หรือ4นะครับเป็นตัวเลือกเดียวกัน ถัดมานะครับแบบที่4นะครับเรียกว่า Picture in Picture นะครับจะมีการเลือกภาพอยู่2แหล่งด้วยกันนะครับที่เป็นภาพสีเขียวนะครับกับที่เป็นภาพสีฟ้านะครับสีเขียวคือตัวภาพใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหลังภาพสีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้าจะเป็นตัวเล็กนะครับที่ลอยอยู่ด้านหน้านะครับวิธีการเลือกคือถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนภาพด้านหลังนะครับเป็นภาพใหญ่ก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับจะเอาภาพไหนไว้ข้างหลังนะครับ ถ้าเราต้องการจะเลือกภาพจอเล็กนะครับก็ให้กดปุ่มสัญลักษณ์ Picture in Picture อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวสีจะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินคราวนี้นะครับเวลาเราเลือกเปิดนะครับเวลาเราเลือกภาพมันก็จะเป็นภาพเล็กนะครับ โอเคกดอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นแบบวนนะครับเป็นแบบวนภาพก็จะ ไล่ไปนะครับเป็นภาพที่1นะครับภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ไล่ไปตามลำดับนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเครื่องบันทึกก็จะบันทึกแยกภาพสัญญาณอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4แล้วก็ตัวโปรแกรมที่เราเลือกนะครับอาจารย์ก็สามารถเลือกได้นะครับในรูปแบบที่เราต้องการนะครับโอเคอันนี้ผมกำลังบันทึกอยู่เนาะก็เป็นปุ่มสีแดงนะครับปุ่มสีแดงเดี๋ยว ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับปุ่มก็เลยเป็นสีแดงนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำการหยุดบันทึกนะครับระหว่างนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบดึงฮาร์ดดิสก์ออกนะครับตัวเครื่องกำลังทำการประมวลผลอยู่นะครับก็ขอให้รอจนกว่า รูปไฟนะครับจะปิดไปนะครับ หลังจากเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำฮาร์ดดิสก์มาต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับเมื่อเข้าที่ My Computer หรือว่า This PC แล้วนะครับก็จะปรากฏไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับชื่อไฟล์ก็จะเป็น วันที่แล้วก็เวลาที่บันทึกนะครับส่วนด้านหน้าก็จะมี Channel 1 ถึง Channel 4 แล้วก็ PGM นะครับโดย Channel 1 จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์1นะครับ Channel 2 จะเป็นเครื่องตัว Wireless Present นะครับ Channel 3 จะเป็นกล้องหน้าห้อง Channel 4 จะเป็นกล้องมามุมกว้างนะครับภาพบรรยากาศห้องเรียนแล้วก็ตัวที่เป็น PGM นะครับหมายถึงโปรแกรมที่เราเลือกไว้นะครับว่าจะ ตัดต่อภาพเป็นแบบใดนะครับ1ภาพนะครับภาพใหญ่ภาพเดียว ภาพแบบ3ใน1นะครับหรือว่า Picture in Picture นะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นการใช้งานอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ